พระทรงเป็นดวงใจไทยทั่วล่า ชาวประชารวมใจให้มิ่งขวัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่ามารวมกัน ให้ทรงทันแข็งแรงยั่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ขออำนาจพระไตรรัตน์ประสาทสิทธิ์ เทวฤทธิ์และเทวันบันดาลให้ พระองค์ทรงแข็งแรงแกร่งพระทัย โรคาภัยอย่าได้มีบีทาพระองค์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลโทณัฐวุฒินาคนคร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งทวยราช ข้าพระบาทกลั่นอักษรกลอนถวาย เทิดพระเกียรติสักการะด้วยดวงใจ ขอส่งให้สุขสำราญ ชั่วกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีณรงค์ฤทธิ์คัมภีระ ผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษ ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จังหวัดลพบุรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ พ้องชาวไทยใต้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทองค์นาถนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีชูสิทธิ์ศรีอุทโยภาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดล มิ่งมหามงคลชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้องค์พระสงฆ์ศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกแหล่งล่าทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์พระทรงทัน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอำนวยเปรมกิจพรพัฒนา ผู้บัญชาการเรือนจำกลางลพบุรี ทรงเป็นพระมิ่งขวัญแห่งทวยราช ข้าพระบาทกลั่นอักษรกลอนถวาย เทิดพระเกียรติสักการะด้วยดวงใจ ขอส่งให้สุขสำราญชั่วกาลนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรี ทรงเป็นพระมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ ทรงเป็นหลักชัยอันสูงค่า ทรงเป็นร่มโพไซในนภา ทรงเป็นพระราชาของข้าไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า แพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช พระบารมีมากล้นเหลือคณา ปกเกตเกล้าชาวประชาสุขสันต์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญนิรันดร์ เป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ไทยทั้งมวล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางอรพินจิรพันธ์วานิช นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ระยิบแสงแห่งเกียรติศักดิ์ ดำรงรักแบบบทงามสดใส มหาวชิราลงกรณ์ดั่งพรชัย นำชาติไทยก้าวหน้าสง่างาม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานเทศบาลตำบลท่าศาลา ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วโรกาสเฉลิมพระชนมงคลฉนำ อัญเชิญศรีตรีรัตนานำ พระทรงธรรมทรงพระเจริญนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายก่อพลหุนสกุล นายกเทศมนตรีตำบลกกโก พระชนยืนยิ่งพ้นพันพรรษา พระวรรณะแจ่มจรัสเจริญฟ้า พระเกษมสุขมนัสมโนผ่อง พระพละฤทธิ์รุกกล้าร่มเกล้าชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ดร.อัครเดชจำเดิมผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการลพบุรี พระภูมิมาโปรดเป็นมิ่งขวัญ พ้องชาวไทยได้ร่มองค์ราชัน พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประชา ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทองค์นาถนาถา มหาวชิราลงกรณ์จอมราชา เหล่าปวงข้าน้อมถวายพระพรชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพร้อมเจ้าหน้าที่วิทยาลัยเทคโนโลยีลพบุรี ปวงบาทราชภัฏพร้อมใจ เทิดไท้เฉลิมองค์เฉลิมศรี เฉลิมชนยิ่งฉนำนานปี ปรีดีพระเกียรติอุดม ดุจเทพโดยพระจตุรพิธ สำริดแด่ไทยโดยสม พระไทยโดยสรานนิยม วิกรมบารมีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารพร้อมเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีรายละเอียดของข่าวที่น่าสนใจหลายข่าวนะคะ สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ รายละเอียดของข่าวในวันนี้เริ่มต้นกันที่สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ สำหรับวันที่ 27 กรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อ 3 ราย ผลการตรวจ ATK 504 ราย และรักษาตัวจนกระทั่งกลับบ้านได้ 5 ราย มีผู้ป่วยที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่ 64 รายค่ะ และผู้ป่วยที่มีอาการมาก ปอดอักเสบ และอยู่ในห้วงเวลาของการรักษาเนื่องจากอาการ อยู่ในขั้นที่รุนแรง 24 ราย สำหรับผู้เสียชีวิตในวันที่ 27 กรกฎาคมมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 รายค่ะ รวมสะสมแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 27 กรกฎาคม 214 รายนะคะ สำหรับในส่วนของการป้องกันคุณผู้ชมคะ การรักษาความสะอาดสุขอนามัย ในเรื่องของการล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ยังเป็นปัจจัยสำคัญหลักๆอยู่นะคะ ถ้าเราป้องกันในเรื่องของไข้หวัดลิง ไข้หวัดใหญ่โควิด -19 สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ได้แนะนำมาก็คือหน้ากากอนามัยช่วยได้แน่นอนในเรื่องของการป้องกันการแพร่กระจายจากละอองน้ำลายและเสมหะ ในส่วนของมือนั้นงดการล้วงแคะแกะเกาตาจมูกและปาก 3 อวัยวะนี้สำคัญนะคะ หากเกิดอาการคันให้ใช้หลังมือแตะเบาๆ ขยี้เบาๆ บรรเทาอาการคัน เพราะว่าหลังมือของเรานั้นไม่ได้ไปสัมผัสอะไรง่ายๆ ไม่เหมือนหน้ามือ หน้ามือจับสิ่งของ ซึ่งอาจจะเป็นการนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้โดยง่าย จึงเป็นปัจจัยที่ ย้ำเสมอว่าให้ล้างมือบ่อยๆ และงดการล้วงแคะแกะเกาตา จมูก และปากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะที่ผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ ในเรื่องของราคาน้ำมันลดลง แต่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคราคาสูงค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเข้ามานะคะว่าในขณะนี้นั้นในกรณีที่น้ำมันในหลายชนิดลดราคาลงมาตามลำดับหลายวันติดต่อกันแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ่งของไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของข้าวอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคหลายอย่าง ขึ้นราคาเพราะว่าพิษเศรษฐกิจน้ำมันยังคงทำให้การจำหน่ายสินค้าราคายังคงแพงอยู่ จะมีเพียงบางอย่างเท่านั้นที่ลดลงบ้างเล็กน้อย ซึ่งประชาชนผู้บริโภคต่างอยากที่จะให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค เร่งตรวจสอบช่วยหาคำตอบให้ประชาชน ชาวจังหวัดลพบุรีได้รับทราบด้วยในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อให้ถูกจุด เป็นการบรรเทาค่าครองชีพของประชาชนชาวลพบุรี ซึ่งถือว่าได้รับผลกระทบพอสมควรทีเดียวค่ะ
พี่น้อยประจำคล้ายๆ ขอบใจจ้า จ้า อ๋อ ยำแหนมข้าวทอด นานเลยไม่เห็น ของไทยป่ะน่ะ ของไทยป่ะ ของป้าน้อย ซื้อถุง ขายช้าหน่อย บาทเนี้ย
อันนี้เรากำเป็นยังไงครับ
5 บาท
เครื่องปรุงเหรอ
เครื่องต้มยำ
ขอในลองหยิบให้ดูดิ ชุด มีครบเลย
จ้ะ
เท่าไหร่นะ
5 บาท
5 บาทถูกเนาะ
ขายช้าหน่อย บาทเนี้ย
อันนี้เรากำเป็นยังไงครับ
5 บาท
เครื่องปรุงเหรอ
เครื่องต้มยำ
ขอในลองหยิบให้ดูดิ ชุด มีครบเลย
จ้ะ
เท่าไหร่นะ
5 บาท
5 บาทถูกเนาะ
เราก็ย้ายจากร้านแล้ว
มาครับ ของลงบ้างไหมครับ
ลงบ้างแล้วค่ะ
ก็ลงบ้าง เป็นบางอย่างใช่ไหม อ๋อกำลังทานอยู่เลยอร่อยไหม
นี่ของแขก
อันนี้หอมแขกเหรอ โอ้ขายโลเท่าไหร่ครับหอมแขก
ขายโลละ40
โลละ40
แต่บางครั้งหรือบางวัน ก็โลละ50
มันแล้วแต่ขึ้นลง
จ้ะ
แล้วของตอนนี้มีลงบ้างไหมเนี่ย
ไม่ลงของสดก็ขึ้น ของเมื่อกี้ขึ้นโอ้ขึ้น
ทั้งที่น้ำมันรถก็ลงแล้ว
มันไม่ทันก็ทันกันแหละ ผักเนี่ยมันกว่าจะได้ผลมันช้ากว่ากัน3 เดือนถึงจะติดลูกติดดอก
น้ำมันขึ้นมันก็
น้ำมันเขาจะลงยังไงก็ลงได้มันไม่ใช่พืช ใช่ไหมล่ะ
อันนี้ขึ้นแล้วลงยาก
จ้ะ
ผมทำข่าว
ลูกเล็กเท่าไหร่ยาย
ทีนี้ของ
เหรอ
เดี๋ยว
ว่าจะไปเก็บที่ไอ้ที่รวมนะ
แม่ค้าที่ไม่มีเงินซื้อขายไม่ออกก็เน่า สุก ยังมาล่ายังก็สุก
ซื้อยังไงเมื่อคนซื้อไม่มีกำลังซื้อ
ใช่ เขาก็ไม่มีไม่ได้อะไรกันเป็นสโลกกัน
ไอเราเอาของมาก็คอยจะเน่า
ใช่ ขายไม่ออกไง
โอ้ แล้วทำไงเนี่ย
ทำไงก็อยู่กันไปเรื่อยๆ
สุกๆดิบๆไป สู้นะ
สู้สิมันอายุตั้งเยอะแยะไม่มีอยากจะมีกระตัง ของโลซื้อมาน้ำหนักมันหาย มันยุบได้
เหรอ
ยุบได้เน่าได้
ยุบได้เน่าได้ของสดได้เนาะ
จ้า
แต่ในที่ตวงอะไรอ่ะ
ผักดองไง
อ๋อ มัดไว้
ได้ เนี่ยอย่างนั้นอ่ะขายไม่หมดก็
ไหนชี้ดิ
เสีย
เนี่ยผ่าอย่างเงี้ยอะไรเนี่ยแฟง
แป้ง
ผ่าอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเสียเลย
อยู่ได้วันสองวันแป้งแก พูดถึงว่าขายไม่ได้ก็เสีย
อ๋อ อ๋อ
บางครั้งก็ต้องไปใส่ตู้เย็นไว้
อืม ลำบากแย่เลยเนาะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ และสำหรับข่าวนี้นะคะเป็นเรื่องของการออกสำรวจตลาดอีกครั้งเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้า แต่ทว่ามีการร้องเรียนเพิ่มเติมในเรื่องของลิงค่ะ กรณีผู้สื่อข่าวทีวีได้ออกสำรวจตลาดสดนะคะซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีกรณีข้าวของมีสินค้าแพง พ่อค้าแม่ค้าฝากผู้สื่อข่าว WGTV ถึงผู้ดูแลหรือว่าในส่วนของการแก้ไข ให้ช่วยหาวิธีในกรณีที่มี การจำหน่ายสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่ยังคงมีราคาสูงในบางชนิดตามที่ได้รายงานข่าวแรกไป แต่ว่าในขณะนี้ในส่วนของลิงค่ะมีผลกับการเข้ามาในพื้นที่ของตลาดนะคะออกอาละวาดไม่ว่าจะจากทางแผงลอยขายของ จำพวกที่เป็นของกินตลอดระยะเวลาในช่วงเช้าซึ่งลิงจะมากันเป็นฝูงพ่อค้าแม่ค้าต่างพกพาในส่วนของอาวุธส่วนตัวก็คือหนังสติ๊กมาไว้เพื่อการป้องกัน และในส่วนของตลาดลพบุรี โดยเฉพาะตลาดเทศบาล มีลิงที่เข้ามาป้วนเปี้ยนทำให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการแย่งชิงอาหาร มากพอสมควร สร้างความเดือดร้อนต่อผู้ค้าขาย สร้างความเดือดร้อนต่อผู้ซื้อสินค้า ต้องพยายามหาที่หลบ ในส่วนของสินค้าที่ซื้อไปแล้ว ซึ่งในส่วนของการดูแลตรงนี้ ก็หวังในส่วนของหน่วยงาน ที่จะเข้ามาดูแลแก้ไข เพื่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ระหว่างลิงกับคน ซึ่งในห่วงระยะนี้นะคะ ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้ามากำกับดูแลในเรื่องของการจัด เพื่อทำหมัน เพื่อ จำกัดปริมาณในส่วนของลิง แต่ทว่าความเดือดร้อนก็ยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันค่ะ
ช่วยกันหน่อยเถอะไม่รู้จะไปเอากระบอกตรงไหน พี่น้อยประจำคล้ายๆ ขอบใจจ้า จ้า อ๋อ ยำแหนมข้าวทอด นานเลยไม่เห็น ของใครป่ะน่ะ ของใครป่ะ ของป้าน้อย ซื้อถุง
เป็นไงบ้างครับคุณป้าลิงกวนเป็นไงบ้าง
โอ้โหโดนของแทบจะทุกวัน
เหรอ เราโดนวันกี่ถุงเนี่ยโดนเอาของไว้เนี่ย
<laughs> แล้วแต่มันจริงถ้ามันได้กินแล้วสักมันก็ไม่มา
อ๋อแต่มาเอาทุกเช้า
แทบจะทุกเช้าแต่พักเนี้ยเบาหน่อย
อ๋อ
ตัวมันมีแต่ตัวเล็กๆก็ไม่ค่อยกวนถ้าตัวใหญ่โอ้โห
แต่มันก็มีมาเรื่อย
เรื่อยๆเยอะมาก
ๆอ๋อ
มุมเนี้ยเยอะ ทีเขาทนไม่ไหวเขาหนังกระติกยิงกัน
เหรอ
มันถึงมากลัว กระติกบ้างปืนบ้างยิงกัน
อยากให้ทางหน่วยงานมาช่วยไหม
ก็ช่วยได้ดีช่วยได้ก็ดี
ปราบลิงหน่อย
เออมันเยอะจัด เยอะมาก
แล้วขนมในวันกี่ถุงเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
ถ้า แต่ตอนนี้มันกลัวหนังกระติกนะมันก็ไม่ค่อยลงเมื่อก่อนเนี้ยโอ้โหวันละถุงวันละถุง
เหรอ โอ้โห
นั่งกันอยู่เนี่ยนั่งไม่ได้นั่งกันตั้งหลายคน ก็เอาจนได้
ครับครับ
ได้ นั่งอยู่เนี่ยหัวมุมเนอะ นู่นน่ะ เต็มไปหมด
ไหนป้าขายของ ป้าพกอาวุธอะไรชูให้ดูหน่อยครับ ไว้ปราบลิงเหรอ มีมากวนเยอะเหรอ ไหนชูด้วยครับดูชู เนี่ยไว้ปราบลิงนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณณรงค์ศักดิ์ พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ